สวัสดีนะทุกท่าน ตอนนี้ผมก็ มาจากธุระนะฮะไปธุระกับคุณพ่อข้างนอกเนาะนะครับ เดี๋ยวเอารถเก็บก่อน เข้ามาถึงบ้านแล้วทุกท่าน เดี๋ยวนะ อ่ะมา เอารถไปเก็บก่อน โอเค เรียบร้อยทุกท่าน มา สำเร็จนะฮะภารกิจนะครับพาพ่อไปทำธุระข้างนอกมานะครับทุกท่าน นี่เข้ามาบ้านก่อน โอ้โห เด็กพวกนี้ถอดเสื้อโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเดี๋ยวกุญแจรถ ไปบ้านพ่อกัน <coughs> ตาดาดาดา เย็นพอดีเลยอากาศเย็นๆแรงๆเลย นะ จึ๊บจึ๊บหมาใครอีกมาเฝ้าอยู่บ้านนี้สาวสวยเยอะเกิน กิ่งไม้กิ่งนี้ เจอลมแล้วนี่ อ่ะเดี๋ยวเอาเอาออกก่อนดีกว่า เห็นตั้งแต่เมื่อวันก่อนละ เลยค่ะ มาเดี๋ยว เอากิ่งไม้ออกก่อนทั้งนั้น อือหือ ปลวกปลวก โอ้ยเด็กแว้นเอ้ยอย่าสิ่งเลยเด็กแว้นเอ้ย เอาลงก่อนหักแล้ว เนี่ยเจอลมแล้วหักเลย อุ๊บ อุ๊บ โอ้ลากเก็บก่อน เดี๋ยวค่อย เด็กๆลากไป เก็บไว้หลังบ้าน ฮึบ การกิ่งไม้ละ เข้ามาหน้าบ้านต่อพระอาทิตย์ตกแล้วฮะทุกท่านสวยงาม พระอาทิตย์ลงสวย ฮึบดีดีดี ดีดีดี โอ้ โอ้ มาดูบรรยากาศ ร้านค้าของคุณปุ้ย เนี่ยดูบรรยากาศขายของ
เฮ้ย เจ็บตัวหลัง เอาไปเอาไป แหม อ่ะเขาคือเดินอ้อมคุณล่ะ
โอ้ นี่มาอีกแล้วคนหนึ่ง ขอบคุณคุณลูกค้า คุณลูกค้าถ้าร้อนก็โดดน้ำเย็นๆได้เลยนะคุณลูกค้า มีน้ำคลองไว้บริการนะคุณลูกค้า <laughs> นะ โอ้โหเด็กแว้นเราโอ้โห อ่ะทุกท่านตอนนี้ผมก็ไปธุระข้างนอกมาแล้วก็ได้กลับมายังบ้านแล้วนะทุกท่าน ก็ให้ดูบรรยากาศ ก่อน ปิดคลิปเล็กๆน้อยๆนะว่าคุณปุ้ยเขา อยู่ขายของตรงนี้แหละทุกท่านนะครับบรรยากาศแดดส่อง ส่องใสสว่างสวัย สวยงามทันใด โอ้ว่าจะได้ปลูกต้นไม้ก็ น่าจะยังเนาะ นี่คือไอ้ไร ต้องไปหาขี้งัวขี้ควายก่อนแล้วค่อยว่ากัน
อืมอืม
มันไม่ได้ไปไงมันไปธุระเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาไว้ได้ขี้งัวขี้ควายก่อนค่อยหาที่ลง
ใช่ใช่
พ่อลองก้นหลุมก่อน
ก็เอาปุ๋ยมาด้วย
อืมนั่นแหละค่อยว่ากัน โอเคงั้นก็ประมาณนี้นะทุกท่านผมก็ไปข้างนอกมาแล้วก็เรียบร้อยแล้วไปธุระกับคุณพ่อนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวยจังเลยร้านเนี้ยแดดส่องแบบเนี้ย